สวัสดีค่ะทุกคน หนูชื่อเด็กหญิงลีลาวดี ชื่อเล่นน้องลีลาค่ะ วันนี้น้องลีลาจะมาเล่าเรื่องสำคัญเกี่ยวกับโรดแมปการบริหารการจัดเก็บและใช้ประโยชน์จากข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน จปฐ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของจังหวัดมหาสารคาม จะมีความแตกต่างจากปีที่ผ่านๆมาอย่างไร ไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ น้องลีลาขอใช้ชื่อแผนนี้ว่า แผนปฏิบัติการจปฐห้าบวกหนึ่งค่ะ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆ เราจะแบ่งออกเป็น ห้า ขั้นตอนหลัก เหมือนบันไดที่เราจะก้าวขึ้นไปทีละขั้น เพื่อให้ชุมชนของเราเข้มแข็งและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และบวกหนึ่งกิจกรรมค่ะ หนึ่ง ขั้นเตรียมการ ขั้นแรกนี้เปรียบเหมือนการวางรากฐานให้มั่นคงค่ะ สิ่งที่เราทำคือซักซ้อมการใช้โปรแกรมเสมือนจริง จัดทำทะเบียนพื้นที่ของครัวเรือนเป้าหมาย ทบทวนคำสั่งของผู้ที่เกี่ยวข้องในทุกระดับ ประชุมเตรียมความพร้อมกับผู้จัดเก็บข้อมูล และรณรงค์ให้คนในชุมชนเห็นความสำคัญของข้อมูล ขั้นตอนนี้สำคัญมาก เพราะถ้าเราเตรียมดี งานในขั้นต่อไปก็จะราบรื่นค่ะ สอง ขั้นดำเนินการเมื่อพร้อมแล้ว ก็เข้าสู่ช่วงเก็บข้อมูลจริงค่ะ ในช่วงนี้จังหวัดและอำเภอเริ่มลงพื้นที่เก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน มีการติดตาม สนับสนุน และให้คำแนะนำแก่ผู้จัดเก็บข้อมูล ระดับจังหวัดติดตามไม่ต่ำกว่า สี่ ครั้ง ระดับอำเภอติดตามไม่ต่ำกว่า สอง ครั้ง เพื่อให้มั่นใจว่าข้อมูลที่เก็บได้มีคุณภาพ ถูกต้องและครบถ้วนค่ะ สาม ขั้นสนับสนุน ขั้นนี้เหมือนมีพี่เลี้ยงคอยดูแลอยู่ข้างๆเลยค่ะ จังหวัดและอำเภอจะสนับสนุนการทำงานของทีมเก็บข้อมูลให้คำปรึกษา แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า สร้างกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ ทุกคนจะทำงานร่วมกันเป็นทีม เพื่อเป้าหมายเดียวกันคือข้อมูลที่ดี เพื่อพัฒนาชุมชน สี่ ขั้นตรวจสอบและรับรองข้อมูล เมื่อเก็บข้อมูลเสร็จแล้ว เราจะมาตรวจสอบความถูกต้องกันอีกครั้ง โดยอำเภอตรวจสอบและรับรองข้อมูลส่งจังหวัด ภายในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จังหวัดตรวจสอบและรับรองข้อมูล ส่งกรมการพัฒนาชุมชน ภายในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขั้นนี้ช่วยให้ข้อมูลมีความน่าเชื่อถือ และพร้อมนำไปใช้ต่อค่ะ ห้า ขั้นส่งเสริมการใช้ประโยชน์ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายและสำคัญที่สุดค่ะ ข้อมูล จปฐ จะถูกนำไปใช้เพื่อวางแผนพัฒนาพื้นที่แก้ไขปัญหาความยากจนและคุณภาพชีวิต กำหนดรายงานผลการใช้ประโยชน์ส่งให้จังหวัด ภายในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และส่งรายงานให้กรมการพัฒนาชุมชนต่อไป ในปีนี้เรายังมีการจัดหนึ่งกิจกรรม นั่นก็คือการประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับหน่วยงานและบุคลากรที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น รวมจำนวน ยี่สิบเอ็ด รางวัล โรดแมปนี้ไม่ใช่แค่แผนงาน แต่คือเส้นทางสู่ชุมชนที่เข้มแข็งและยั่งยืน อาศัยความร่วมมือจากทุกคนในพื้นที่ ทั้งผู้นำ เจ้าหน้าที่ และประชาชน เพราะข้อมูลที่ดี เท่ากับการพัฒนาที่ตรงจุด อย่าลืมนะคะ พี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคาม ร่วมพัฒนาจังหวัดมหาสารคามกับน้องลีลา ด้วยการให้ข้อมูล จปฐ ที่เป็นจริงแก่อาสาสมัครผู้จัดเก็บข้อมูลนะคะ ประสานการจัดเก็บโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคามค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะคะ น้องลีลาขอเป็นกำลังใจให้ทุกพื้นที่ก้าวไปสู่ความสำเร็จด้วยกันค่ะ